ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่อุโมงค์นะครับห้าแยกปากเกร็ดนะครับนี่ มุ่งหน้าไปทางแครายนะครับ พามาดูเส้นทางรถไฟฟ้านะครับสายสีชมพูนะครับวันนี้ มีโอกาสผ่านมานะครับ พามาอัปเดตดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเส้นทางรถไฟฟ้า สายสีชมพูนะครับถนนติวานนท์ จากห้าแยกปากเกร็ดไปแครายนะครับ แล้วก็ศูนย์ราชการ นนทบุรี สำหรับถนนติวานนท์นะครับก็จะมีอยู่ 5 สถานีนะครับจาก5แยกปากเกร็ด แล้วก็มาสถานี กรมชลประทานนะครับ สถานีแยกสามัคคี สถานีสนามบินน้ำนะครับสถานีแคราย แล้วก็ไป สิ้นสุดที่ สถานีศูนย์ราชการนะครับนนทบุรี ตรงนี้ก็คือสถานีกรมชลประทานนะครับ ก็มีความคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ สำหรับการก่อสร้าง ก็ขึ้นเสานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เสาตอม่อนะครับนี่ครับยัง อันนี้ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับ ผมเองก็ไม่ได้มาอัปเดตนานแล้วนะครับสำหรับ เส้นทางรถไฟฟ้านะครับสายต่างๆส่วนมากก็จะพาไปรีวิวตามถนนหนทางนะครับ กับบรรยากาศสบายๆวันนี้ก็ถ่ายย้อนแสงนะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ถนนติวานนท์นะครับ นี่ครับตรงนี้เขาก็วางคานกันแล้วนะครับวางคานวาง ระบบอะไรนะครับนี่ ก็ยังดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ รถก็วิ่งกันได้เรื่อยๆนะครับนี่ สถานีสามัคคีนะครับ ก็เป็นช่วงบ่ายนะครับบ่ายสองนะครับบ่ายสองกว่าๆข้างหน้าก็จะเป็นสามแยกสามัคคีนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับถนนสามัคคีนะครับไป ทางตำบลท่าทรายจังหวัดนนท์นะครับ ก็คงจะอีกนานนะครับกว่าจะแล้วเสร็จนะครับสำหรับ เส้นทางรถไฟฟ้านะครับสายสีชมพู เชื่อมต่อสายสีส้มนะครับแล้วก็สายสีเหลือง ทางรามคำแหงทาง ลาดพร้าวบางกะปินะครับก็ น่าจะเสร็จใกล้เคียงกันนะครับสำหรับ รถไฟฟ้า3สาย วิ่งระหว่างชานเมืองนะครับเข้าไปยังใจกลางเมือง หรือว่ากรุงเทพรอบนอกนะครับ ช่วงก่อสร้างก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับก็ถนนก็จะ ดูไม่ค่อยจะ สะอาดตาเท่าไหร่นะครับก็ เป็นแนวก่อสร้างนะครับจนกว่าจะก่อสร้างเสร็จนะครับข้างล่างเขาถึงจะปรับปรุงถนนใหม่ ตรงไปก็จะไปแยกแครายนะครับ หรือว่าจะไปขึ้นสะพานพระราม 5นะครับได้เลยนะครับถนน ติวานนท์ หรือว่าจะเลี้ยวขวาไปทางรัตนทิเบศนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ บรรยากาศก็อาจจะดูไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่นะครับ ถือว่าคืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับฝั่งทางนี้ ส่วนฝั่งทางแจ้งวัฒนะรามอินทราผมก็ ไม่ได้ไปนานแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสถานีหนึ่งนะครับ เป็นสถานีสนามบินน้ำนะครับ ก็พามาดูนะครับวันนี้เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับจาก 5 แยกปากเกร็ดนะครับ มาไปทางแครายนะครับ การก่อสร้างเป็นยังไงนะครับไปถึงไหนแล้วนะครับนี่ รถไฟฟ้านะครับสายสีชมพู เชื่อมต่อสายสีม่วงนะครับ จาก 5 แยกปากเกร็ดนะครับก็ไม่ได้ วิ่งยาวนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่ามัน ภาพมันย้อนแสงนะครับ แต่ละสถานีนะครับก็ยังไม่ค่อยดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับยัง ก่อสร้างกันอยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสถานีแครายนะครับ ความคืบหน้าก็สักประมาณสัก 50% นะครับ ตรงไปก็สะพานพระราม 5 นะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามช่องBaoRin สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ